สวัสดีค่ะ เกษตรแปลงจิ๋วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปสกัดเอาขุยมะพร้าวด้วยมือนะคะ
จึงช่วยให้ประหยัดเมล็ดพันธุ์พืชและยังช่วยลดความเสียหายของต้นกล้า
ทำเองไว้ใช้เองจ้า
ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาหลังต้นกล้างอก
เดี๋ยวจะพาทำไปด้วยกันเลยจ้า
และยังสามารถคัดเลือกต้นกล้าที่ดีมีความแข็งแรง
ไม่ยากเกินไปนะคะ
และมีความสม่ำเสมอดี
เกษตรแปลงจิ๋วก็ทำเองจ้า
ดังนั้นวัสดุเพาะกล้าจึงมีบทบาทโดยตรงต่อคุณภาพต้นกล้า
เอามะพร้าวค่ะ มาปอกนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ คือส่วนที่อยู่ในกาบมะพร้าว เป็นส่วนที่ถูกสกัดออกจากกาบมะพร้าวนะคะ โดยนำกาบมะพร้าวไปทำการปั่นเอาใยออก อันนี้สำหรับในส่วนที่เขามีเครื่องนะคะ ส่วนของเราการปั่นเอาขุยมะพร้าวออกมาจากกาบนั้น ต้องใช้มือหรืออุปกรณ์ที่เรา มีแล้วก็ช่วยสกัดออกมานะ คุณสมบัติของเขาก็จะมีดังนี้ค่ะ เบานะคะ อุ้มน้ำได้ดี และเก็บความชื้นไว้ได้นานนะคะ มีคุณสมบัติที่ช่วยในการดูดซับน้ำนะคะ ให้กับดินได้เก็บความชื้นได้นาน ดินไม่แห้งง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ดินโปร่งไม่แน่นนะคะ เมื่อนำไปปลูกพืชก็จะทำให้รากพืชเดินดี นะคะ หรือนำไปใช้ผสมดินปลูกนะคะทำให้ดินนั้นมีความร่วนซุย ใช้ทำเป็นส่วนผสมในวัสดุเพาะกล้านะคะ ใช้ในการควั่นตอนกิ่งไม้นะคะ เพื่อเพาะชำต้นไม้นะคะ ใช้ในการหมักทำปุ๋ย ปุ๋ยก้อน ปุ๋ยหว่าน ใช้ในการหมักเพื่อทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ และสุดท้ายนำไปเผาถ่านทำเชื้อเพลิงอัดแท่งนะคะ เนื่องจากว่าในขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวจะมีความฝาด หรือสารแทนนินนะคะ ซึ่งสารตัวนี้ละลายน้ำแล้วจะเกิดกรดแทนนิกนะคะ มีสีน้ำตาลดำ จะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมไอออน เมื่อทำปฏิกิริยากันแล้วจะกลายเป็นเกลือที่ไม่ละลาย เมื่อนำกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวไปปลูกพืชผัก พืชก็จะแสดงอาการออกมานะคะ คือ 1. ใบเริ่มเหลือง เริ่มเห็นตามขอบใบแห้ง โดยมีสาเหตุมาจากการขาดแคลเซียมนะคะ เมื่อเห็นอาการดังนี้ อะไรคือแคลเซียม ถ้ารู้แล้วนำไปใส่นะคะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมเข้าไป ซึ่งสารแทนนินจะไปจับกับแคลเซียมไม่ให้นำไปใช้ปุ๋ย ที่เราใส่ไป พืชก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้ เกิดการแคระแกรนใบเหลือง เนื่องจากพืชออกรากได้ดี ต้องมีแคลเซียม เพราะฉะนั้นหากแคลเซียมถูกตรึง หรือถูกหยุดเอาไว้ แม้พืชจะมีการดิ้นรนให้ราก ขยับเขยื้อนออกหาอาหาร มันก็ไม่สามารถทำได้เพราะถูกล็อกถูกตรึงไว้ จึงมีการแก้ไขด้วยการเติมแคลเซียมและสารอื่นๆเข้าไปค่ะ เมื่อจะใช้ขุยมะพร้าวนำไปเพาะหรือว่าปลูกต้นไม้ใด ๆ เราจะต้องทำให้มันถูกวิธีเพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้ โดยไม่ไปตรึงไปล็อกหรือไปทำร้ายรากพืชของเรานะคะ นั่นก็คือนำกาบมะพร้าวกับขุยมะพร้าว ปัวปัวปัวเข้าไปในน้ำค่ะ แช่ไว้เลยนะคะ แช่ไว้ 3 วันถึง 4 วัน เมื่อข้ามคืนข้ามวันมา ให้เทน้ำเดิมออกใส่น้ำใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็กวนๆน้ำสักหน่อยค่ะ เพื่อให้ส่วนของแทนนินเร่งละลายออกมาเร็วขึ้นนะคะ จะเห็นสีน้ำที่แบบว่าแดงก่ำจ้ะ เมื่อสารแทนนินถูกละลายน้ำออกมาแล้วนะคะ มันจะไม่ไปเกาะอยู่ที่ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวแล้วค่ะ และทำให้ละลายสารแทนนินออกจากขุยมะพร้าวด้วยนะคะ การทำแบบนี้จะทำให้สารแทนนินมันละลาย มันสลายออกมากับน้ำจากขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวดีที่สุดค่ะ ซึ่งประโยชน์ในการแช่กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวนั้น ก็มีหลายประการด้วยกันนะคะกำจัดสารแทนนินกำจัดแมลง เพลี้ยศัตรูพืช ที่อยู่ในกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าว บางสิ่งเราก็มองไม่เห็นนะคะ พวกนี้ค่ะนำไปตากแดดนะคะ เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วนำไปตากแดดนะคะ ช่วยกำจัดเชื้อราได้นะคะ ในกรณีที่ต้องการใช้กาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวอย่างเร่งด่วนนะคะ ให้นำกาบมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวไปทำการต้มนะคะ จะทำให้สามารถละลายสารแทนนินได้ เมื่อต้มเสร็จก็จะทำการกรองเอาขุยมะพร้าวและทำการล้างอีก 1-2 น้ำนะคะ แล้วจึงนำเอาขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวมาใช้ได้จ้า ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เกษตรแปลงจิ๋วขอเอ่ยคำว่าลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย จุ๊บ